สวัสดีครับ วันนี้มีงานวิจัยใหม่ที่แบบว่า น่าจับตามองมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เขาเสนอวิธีดักจับคาร์บอนไดออกไซด์หรือ ซี โอ ทู จากอากาศ ที่เรียกว่า DAC นะครับ ซึ่งอาจจะพลิกโฉมวงการเลย เพราะว่ามันอาจจะถูกลงเยอะมาก
อือหือ น่าสนใจค่ะ
ๆ ใช่ครับ งานวิจัยนี้ชื่อ Near Cryogenic Direct Air Capture Using Adsorbents เพิ่งจะตีพิมพ์ใน Energy and Environmental Science ปี สองพันยี่สิบห้า นี่เองครับ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาเอ่อมาเจาะลึกกันหน่อยครับว่าไอเดียนี้มันคืออะไรกันแน่ ทำงานยังไง แล้วมันดีกว่าเดิมตรงไหนบ้าง
ได้เลยค่ะ คือต้องยอมรับว่าเทคโนโลยี DAC ที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ย ปัญหามันอยู่ที่ต้นทุนจริง ๆ ค่ะ ทั้งพลังงานที่ต้องใช้เยอะ แล้วก็ค่าลงทุนเริ่มแรก โดยเฉพาะพวกที่ใช้สารละลายเอมีน อันนั้นแพงเลย
ครับผม
ส่วนพวกที่ใช้สารดูดซับแบบฟิสิกส์ที่มันจะทำงานได้ดีขึ้น ถ้าอุณหภูมิต่ำลงหน่อย ประมาณสักลบยี่สิบ องศาเซลเซียส เอ่อ มันก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ดีค่ะ อย่างเรื่องต้องจัดการความชื้นในอากาศก่อน แล้วก็เอ่อความสามารถในการดักจับ ซี โอ ทู มันก็ยังไม่ได้สูงมากนัก
อ๋อครับ คือมันก็ยังไม่ค่อยแพร่หลายเท่าไหร่
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
เอาล่ะครับ งั้นมาว่ากันที่ไอเดียหลักของงานวิจัยนี้เลย เขาตั้งสมมติฐานว่า ถ้าเราทำให้อุณหภูมิมันเอ่อเย็นลงไปอีกเยอะๆเลยนะครับ ถึงระดับที่เรียกว่าใกล้ความเย็นจัด หรือ near cryogenic อะครับ
โห ใกล้ความเย็นจัดนี่คือประมาณไหนอะคะ
ราวๆลบหนึ่งร้อยสิบสาม ถึงลบห้าสิบสาม องศาเซลเซียสเลยครับ
โห เย็นมาก
ใช่ครับ เขาเชื่อว่าความเย็นระดับนี้อาจจะดึงศักยภาพของสารดูดซับแบบฟิสิกส์ออกมาได้เต็มที่เลย ในการจับ ซี โอ ทู
อือหือ ก็น่าสนใจนะคะ เพราะปกติสารดูดซับแบบฟิสิกส์เนี่ย ข้อดีเขาก็มีอยู่แล้วนะ คือมันดูดซับได้เร็วเสถียรด้วย แต่ติดตรงที่ว่าที่อุณหภูมิเย็นแบบปกติปกติหน่อย มันจับ ซี โอ ทู ได้ไม่เยอะเท่าไหร่
ครับ
ทีนี้พอเขาเสนอว่าลดอุณหภูมิลงไปฮวบเลยถึงระดับนั้นลบเป็นร้อยองศาเนี่ย ก็คงตั้งเป้าว่าจะให้มันจับ ซี โอ ทู ได้เก่งขึ้นมากๆ แก้จุดอ่อนเดิมไปเลยว่างั้นเถอะค่ะ
ลบเป็นร้อยองศา แค่คิดก็หนาวแล้วนะครับ แต่ว่าตรงนี้แหละครับที่ผมว่ามันฉลาดมาก คือคำถามคือ แล้วความเย็นสุดขั้วขนาดนั้นเนี่ยมันจะมาจากไหนกัน
นั่นสิคะ ต้องใช้พลังงานมหาศาลเลยหรือเปล่า
นักวิจัยเขาเสนอให้เอ่อเชื่อมระบบ DAC อันนี้เข้ากับกระบวนการแปรสภาพก๊าซ แอล เอ็น จี ครับ
อ๋อ ก๊าซธรรมชาติเหลว ที่เวลาเขาทำให้มันกลับเป็นก๊าซอีกที
ใช่ครับ คือกระบวนการนั้นน่ะ ปกติมันจะปล่อยความเย็นออกมาเยอะมากอยู่แล้ว ซึ่งส่วนใหญ่ก็อาจจะปล่อยทิ้งไป
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเอาความเย็นที่ปกติอาจจะเสียเปล่ามาใช้ประโยชน์ตรงนี้แทน
ถูกต้องครับ เป็นพลังงานความเย็นที่ยังไม่ค่อยมีใครเอามาใช้กับ ดี เอ ซี
อืม อันนี้เป็นการเชื่อมโยงที่ฉลาดมากเลยนะคะ การเอาความเย็นเหลือทิ้งจากกระบวนการแปรสภาพ แอล เอ็น จี มาใช้เนี่ย อาจจะเป็นกุญแจสำคัญเลย ที่ทำให้ ดี เอ ซี แบบเย็นจัดมากๆ แบบนี้ มันเอ่อมันคุ้มค่าทางเศรษฐกิจขึ้นมาได้
ครับผม
เหมือนกับเอาของเหลือใช้มาหมุนเวียนให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการช่วยแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมไปในตัว
แล้วเขามีระบุไหมครับว่าต้องใช้สารดูดซับตัวไหนเป็นพิเศษ หรือว่าใช้ตัวไหนก็ได้ที่เย็นจัด
เขามีระบุค่ะ จากการจำลองในคอมพิวเตอร์แล้วก็ทดลองจริง ๆ ด้วยนะคะ เขาพบว่ามีวัสดุอยู่ สอง ตัวที่มีแววดีมาก ๆ คือ Zeolite สิบสาม เอ็กซ์ กับอีกตัวชื่อ Calf ยี่สิบ
อ๋อ ครับ
แล้วผลการทดลองที่อุณหภูมิ ร้อยเก้าสิบห้า เคลวิน หรือประมาณลบ เจ็ดสิบแปด องศาเซลเซียสเนี่ย คือมันน่าทึ่งมากค่ะ
น่าทึ่งยังไงครับ
คือความสามารถในการดูดซับ ซี โอ ทู มันสูงมากค่ะ อยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า ถึง ห้าจุดห้า มิลลิโมลต่อกรัม
โห เยอะเหมือนกันนะครับ
เยอะมากค่ะ แล้วที่สำคัญอีกอย่างคือ มันใช้พลังงานในการปล่อย ซี โอ ทู ที่จับไว้ออกมา หรือที่เรียกว่า desorption เนี่ย น้อยมาก
อ๋อ คือจับเก่งแล้วก็ปล่อยง่ายด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีความเสถียรสูง คือทนทานใช้งานซ้ำๆได้นานไม่เสื่อมสภาพง่าย
ฟังดูดีครบเครื่องเลยนะครับ ทั้งจับเก่งปล่อยง่าย ทนทานแล้ว ผลกระทบเรื่องสำคัญที่สุดเหรอครับ ต้นทุน
อันนี้คือไฮไลท์เลยค่ะ ปัจจัยดีๆ ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย ทั้งการดูดซับสูง ใช้พลังงานปล่อยน้อย เสถียรภาพดี บวกกับการใช้ความเย็นฟรีจาก แอล เอ็น จี ทั้งหมดนี้รวมกันแล้ว เขาประเมินว่ามันมีศักยภาพที่จะลดต้นทุนเฉลี่ยในการดักจับ ซี โอ ทู ลงได้ถึง สาม เท่า
สาม เท่าเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ สาม เท่า เหลือประมาณแค่ หกสิบแปดจุดสอง ดอลลาร์สหรัฐต่อตัน ซี โอ ทู เท่านั้นเอง
โห อันนี้ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะครับ ถ้าทำได้จริง
ถูกต้องค่ะ มันอาจจะเปลี่ยนสถานะของ DAC จากที่เคยเป็นเทคโนโลยีราคาแพงมาก ๆ เข้าถึงยาก ให้กลายเป็นเครื่องมือที่เอ่อใช้งานได้จริงในสเกลที่ใหญ่ขึ้นได้เลย
น่าสนใจมากครับ แต่ผมมีข้อสงสัยนิดนึงครับ การที่ต้องพึ่งพากระบวนการแปรสภาพ แอล เอ็น จี เนี่ย มันไม่ทำให้เทคโนโลยีนี้ ยิ่งต้องผูกติดกับโครงสร้างพื้นฐานของเชื้อเพลิงฟอสซิลมากขึ้นไปอีกเหรอครับ
อืม เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ก็ต้องยอมรับว่าการเชื่อมโยงแบบนี้มันก็หมายความว่าการจะติดตั้งระบบ DAC แบบนี้ได้ ก็ต้องทำในบริเวณที่มีสถานีแปรสภาพ แอล เอ็น จี อยู่แล้ว ซึ่งก็ใช่ค่ะ มันเป็นโครงสร้างพื้นฐานของก๊าซธรรมชาติ
ครับ
แต่ถ้าเรามองในภาครวมนะคะ ปัจจุบันทั่วโลกก็มีการใช้ แอล เอ็น จี เยอะมากอยู่แล้ว แล้วก็มีสถานีแปรสภาพพวกนี้กระจายอยู่พอสมควร การที่เราไปดึงเอาความเย็นที่ปกติเขาปล่อยทิ้งอยู่แล้ว มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ย ก็อาจจะมองได้ว่าเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับโครงสร้างพื้นฐานเดิมที่มีอยู่ก็ได้นะคะ
อ๋อครับ มองในมุมนั้นก็ได้
ค่ะ แล้วในงานวิจัยเขาก็ประเมินได้ว่า ถ้าแนวคิดนี้ถูกนำไปใช้ทั่วโลก ตามศักยภาพของสถานีแปรสภาพ แอล เอ็น จี ที่มีอยู่ เอ่อ อาจจะช่วยดักจับ ซี โอ ทู ได้ถึงราวๆ หนึ่งร้อยสามถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านตันต่อปีภายในปี สองพันห้าสิบ เลยนะคะ
โห ตัวเลขไม่น้อยเลยนะครับ
ไม่น้อยเลยค่ะ ถือว่าเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งในการช่วยต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้เลย แม้จะยังไม่ใช่คำตอบทั้งหมดก็ตาม
ครับผม งั้นถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดนี้แบบสั้นๆ ก็คือ แนวทางการใช้ความเย็นจัดมากๆ ที่เชื่อมโยงกับการแปรสภาพ แอล เอ็น จี เนี่ย ดูจะเป็นเส้นทางใหม่ที่มีความหวังมากเลยนะครับ ที่จะทำให้ ดี เอ ซี มันทั้งมีประสิทธิภาพสูงขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือต้นทุนมันถูกลงจนน่าสนใจมาก
ใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงการลดต้นทุนนี่แหละค่ะ ที่จะช่วยเร่งให้เกิดการนำเทคโนโลยี ดี เอ ซี มาปรับใช้ในสเกลใหญ่จริง ๆ จัง ๆ ได้ ซึ่งมันก็จำเป็นมาก ๆ ถ้าเราอยากจะบรรลุเป้าหมายด้านสภาพภูมิอากาศที่เราตั้งไว้
ๆ ครับ
แต่แน่นอนค่ะว่ามันยังเป็นงานวิจัยในห้องแลบอยู่ ก็ยังต้องมีการพัฒนาต่อยอด แล้วก็ทดสอบในสภาวะการใช้งานจริงกันต่อไปอีกเยอะค่ะ เพื่อพิสูจน์ว่ามันจะทำได้ดีและคุ้มค่าในระยะยาวจริง ๆ หรือเปล่า
ครับผม ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ แต่ก็น่าคิดต่อนะครับว่า นอกจากความเย็นจาก แอล เอ็น จี ที่เราคุยกันวันนี้แล้วเนี่ย มันจะมีพลังงานรูปแบบอื่นอีกไหม ที่มันเหมือนกับเป็นของเหลือทิ้ง จากกระบวนการอุตสาหกรรมต่างๆ
อืม น่าคิดค่ะ
ที่เราอาจจะหยิบมาประยุกต์ใช้ในลักษณะคล้ายๆกันนี้ กับเทคโนโลยีเพื่อสิ่งแวดล้อมอื่นๆได้อีกบ้างนะครับ
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ว่าเราจะหาขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ในของเหลือทิ้งทางอุตสาหกรรม มาช่วยโลกเราได้อีกทางไหนบ้าง